แล้วน้องก็เลย ได้ข้อคิดจากพี่ว่า
คนไม่ตายไม่มี
อนิจจาไม่มีแน่พี่อนิจจาไม่มีแน่แท้ในโลกมีสุข
อนิจจาไม่ใช่ใช่
เศร้า
ไม่ใช่อนิจจาไม่มีแน่โอเคโอเคพูดเลย
ให้น้องพูดก่อน
แย่งกันพูดหมด
อนิจจาไม่มีแน่แท้ในโลก มีสุขโศกปนเศร้าเคล้าสุขสันต์ มีร่ำรวยยากจนพ้นรำพันทางสุดท้ายคล้ายๆกันนั้นความตายแต่ยังมีสิ่งหนึ่งซึ่งไม่เหมือนที่ช่วยเตือนใจพระแล้วก็โยมทั้งหลายคือคุณงามความดีไม่มีตายแม้ร่างกายเอาไปเผาเราไม่ลืมโอเคไหมพี่
ใช่แต่ว่าเมื่อกี้ผมขอแก้คำที่ สมณะทองจันทร์พูดเมื่อกี้นี่มีอยู่ตอนขึ้นต้นที่ว่าอนิจจาไม่มีแน่อนิจจังไม่มีแน่หรืออนิจจาไม่มีแน่ ไม่ใช่ต้องบอกอนิจจังนั้นมีแน่ไม่ใช่ไม่มีแน่
อนิจจา
อนิจจังนั้นมีแน่สิ่งแน่แท้ คือความไม่แน่นอนอะไรหนูก็ว่าไปแต่ว่า เมื่อกี้นี่ที่ผิดเพราะ แก้คำว่าไม่มีแน่ตรงนั้นคำเดียว สามคำ เข้าใจไหมนะ
ที่ไม่มีแน่เพราะว่าจะได้สอดคล้องกับ ไม่มีแน่แท้ในโลกในที่นี้เนี่ยนะไม่มีแน่แท้
ต่อต่อต่อไปได้ต่อไปได้แต่นั้นมีแน่อนิจจังคือเป็นของจริงอยู่แล้วแต่ไม่มีแน่นี่ก็เหมือนกับอนิจจังก็ไม่มีไม่ได้อนิจจัง นั้นมีแน่สิ่งแน่แท้นั้นไม่มีจริงในโลกอะไรนั้นก็ว่าต่อไปแต่ไม่เป็นไรก็เป็นความคิดตื้นๆของ ตาวินัยเสื้อลายดอกนะครับ
ไม่ก็ดีดีดีแต่ทีนี้น้องก็จำเขามา
ครับก็ดีแล้วครับก็จำสิ่งดีๆนี่ควรจำครับ สิ่งดีๆนั้นควรจำ
แต่ทีนี้ ถ้าจะไปเปลี่ยนไปแปลงเนี่ยจะต้องใช้สติพอสมควร
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราท่องมาแบบนี้ก็ไม่เป็นไรยังไงก็ แต่ใครฟังถ้าฟังไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไรก็เป็นไปตามนั้นก็ได้คติเหมือนกันแต่ถ้าคิดจะ มาเอาถูกเอาผิดทุกคำพูดก็อาจจะต้องแก้ตรงคำว่าไม่มีแน่สักนิดนึงแต่ถ้าไม่แก้ก็ไม่มีผิดอะไร ผมก็ต้อง ขอโทษด้วยที่พยายามออกความคิดเห็น
ไม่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 ได้ว่าอุ้ยดีมากๆเลยมีคนดูมีคนฟังมีคนวิจารณ์มีคนวิพากษ์ถือว่าเป็นบุญ
โอ้น่าน่าคิดอย่างนี้แสดงว่าถึง โลกุตระธรรมโดยแท้ ถ้า
เพราะว่า
คนไม่เข้าถึงตรงนี้ ไม่ยอมรับนะ
อุ้ยสำหรับน้องนะโทษทีพี่วินัยถือว่ายอดยอดเลยที่เป็นกระจกส่องให้ บางคนยังว่าอย่างนี้เนาะอุ้ยใครจะไปกล้าพูดท่านจบถึงด็อกเตอร์อุ้ยถ้าพูดอย่างนี้ไม่ต้องมาคุยกับฉันละ ถ้าบอกว่าฉันจบถึงป่านนั้นบอกไม่ได้นี่ คือไม่ต้องคุยกัน คนเราถ้ารักกันจริงใจต่อกัน เป็นกัลยาณมิตร ต้องดูต้องเป็นกระจกให้กัน
ใช่
ไม่มีหรอก
ใช่ครับ
ฝีเท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้ผิด บรรพชิตยังถูกเตือน ไส้เดือนยังตกบ่อ คนรูปหล่อๆเช่นพระพุทธเจ้าก็ยังออกบวช
ออกบวชไม่ใช่ออกวัด
ก็แสดงว่า สำเนียงเพี้ยนไปแล้วยังออกบวชนั่นแหละพี่
บวชใช่ไม่เป็นไร ก็ที่ ติติงเนี่ยเพื่อ ให้ตรงไงให้มีความถูกต้องชัดเจนยิ่งขึ้นครับ
โทษที โทษทีถ้าจะว่าเราโทษทีพี่เป็นกระจกเงาเป็นกระจกวิเศษอีกต่างหากเพราะพี่ไม่ใช่เป็นเด็กเพิ่งเกิดเมื่อวานพี่นี่มีทั้งครอบครัวลูกเต้าก็โตกันหมดได้ลูกสะใภ้ได้หลงได้หลาน
ลูกสะใภ้ไม่มีมีแต่ลูกเขย
โอ้
เพราะว่ามีแต่ลูกสาวก็เลยมีแต่ลูกเขยไง แต่ไม่เป็นไร
ใช่ นี่พี่วินัยอันนี้น้องขอนะไม่ใช่บอกไม่ใช่สั่งแต่ขอคำสั่งกับคำขอไม่เหมือนกันดิ คำสั่งนี่เธอต้องทำแต่คำขอนี่คือความเมตตา
ครับ
มีอะไรก็ช่วยแนะนำให้ด้วยน้องแกได้แผ่วพราวยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ก็นับว่าเป็นสิริมงคลล้ำค่า ที่พูดจากันเข้าใจ
โทษที เออ เป็นยังไงคำพูดพอฟังอยู่เนาะ
พอฟัง ก็มีส่วนดี ก็ 99.9% นะ
อืมก็ตื่นเต้นเนาะ
ถึงจะผิด ถึงจะผิดตกบกพร่องไปก็เป็นภาษาพูดบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นธรรมดาคนที่ไม่ผิดเลยก็ไม่มีแล้วเพราะผิดก็ต้องแก้ไขนั่นเองครับ
ว่า ไม่รู้แหละ แต่น้องก็ยินดีนะยินดีฟังโยมพี่วินัยแนะนำให้นะ
ครับ
อืม แต่น้องก็เขียนไปหมดแล้วล่ะทุกสิ่งทุกอย่างเขียนไปเยอะแยะแต่ทีนี้ก็จะไปเรียบเรียงตอนที่จะขึ้นพูดนั่นแหละคือขณะเขาจะมารับไปก่อนเวลา
ตั้งสติใจเย็นๆเพราะบางทีความรีบร้อนความกลัวพลาดต่างๆนี้ทำให้เรา อะไรรุกลี้รุกลน
ทุกเรื่อง
รุกลี้รุกลน ทำให้บางทีก็ผิดพลาดได้หลงหลงลืมลืมได้ เพราะฉะนั้นใจเย็นเพราะมีสมาธิครับ
ที่
สติ
เออ
สมาธิคือสติตั้งมั่นใช่ครับ
สติมาปัญญา แต่ถ้าสติเตลิดก็เกิดปัญหา
ครับ
โทษทีพี่แต่ว่าเรานะงานนี้รู้สึกว่า น้องก็ต้องหมายถึงว่าได้แค่ไหนก็แค่นั้นแต่หมายถึงเราแต่รู้สึกว่าน้องจะตั้งใจมากอยู่นะ
ดีเลยครับ ก็ขออนุโมทนาในความ ตั้งใจนี้ ให้ ดำเนินไป ลุล่วง สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีครับ
สาธุ น้อมรับพรจาก
ขอให้กำลังใจครับ
สาธุสาธุ น้อมรับ
นับว่าเป็นสิริมงคลยิ่งล้ำที่ ก็ที่ว่า คบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตพาไปหาผลเนี่ยเรากำลังเป็นบัณฑิตซึ่งคบกันและกันเราจึง พามาหาผลอันบรรเจิดของความรู้ การพูด การ คุยการพิจารณาธรรมแบบนี้ครับ ธรรมะนี่ทำให้เราดูตัวเองนะครับ
น้องถามพี่วินัยจริงๆว่า ต้องจะบอกครับ พี่วินัยว่าน้องจะมีความรู้สึก
ว่า
พี่วินัยหมายถึงว่าน้องยอมรับหลายๆอย่าง
ครับ
ไหม
ครับดีแล้วครับ
ไม่ได้โทษทีพี่ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองเลย
ครับดีแล้วครับ
ไม่บอกว่า บอกว่าด้วยมึงอย่าบอกนะจบไม่เคย
มึงอย่าบอกกูนะนี่เราไม่พูดเพราะไม่สุภาพ
ก็ใช่นั่นแหละใช่เปรียบเทียบให้ฟัง
<laughs> เข้าใจผม ตาวินัยก็แกล้งแซว
เข้าใจเขาเซลสุดที่รัก
ครับครับครับ
น้องจะปรึกษาพี่สักหน่อยพี่อยากโทษทีอย่าว่าพูดเรื่องเก่า
ต้อง ไม่ต้องพูดตอนนี้กำลังอยู่ ในภาวะที่ เราจะบันทึกเสียงสิ่งที่ ไม่น่าฟังนี่เราจะไม่พูดตอนนี้เวลานี้ ครับ
พอดี พระใหม่นิมนต์ให้ไปเขียน
ครับ
เอาแค่นี้ก่อนนะโยมพี่นะเจริญพรเด้อ
ครับครับ
เอาเจริญพร
สวัสดีครับ